มาเข้าใจอิสลาม EP นี้ เรื่องราวเกี่ยวกับเดือนรอมฎอน กับการถือศีลอด กรณีที่บุคคลหนึ่งได้รับการยกเว้นตามบัญญัติโดยไม่ต้องถือศีลอด เช่น ชราภาพ จำเป็นสำหรับเขาต้องจ่ายฟิดยะห์ซึ่งคือการจ่ายอาหารเท่าจำนวนวันที่ขาดการถือศีลอด แต่อยากทราบว่า หากจ่ายฟิดยะห์ด้วยการตีค่าเป็นเงิน เท่ากับจำนวนอาหารที่ถูกกำหนดไว้ จะกระทำได้หรือไม่ คำตอบในเรื่องนี้คือไม่อนุญาตให้ผู้ที่ได้รับการยกเว้นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน จ่ายฟิดยะห์เป็นเงินแทนการจ่ายอาหาร ดังหลักฐานจากอัลกุรอาน ที่ได้กล่าวไว้ซึ่งมีใจความว่า และหน้าที่ของบรรดาผู้ถือศีลอด ด้วยความลำบากยิ่ง โดยที่เขางดเว้นการถือศีลอดนั้น คือการชดเชยอันได้แก่การให้อาหารมื้อหนึ่ง แก่คนขัดสนคนหนึ่ง ต่อการงดเว้นการถือศีลอดหนึ่งวัน จากสุเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่ 184 ปริมาณของอาหารที่จะต้องจ่ายให้แก่ผู้ยากจนทุกวันคือ ครึ่งซอจำนวน 1 กิโลครึ่งโดยประมาณ จากข้าวสาลีหรือข้าวเจ้า หรืออาหารตามท้องถิ่นนิยม และไม่อนุญาตให้จ่ายเป็นเงินแทนอาหาร จึงจำเป็นจะต้องจ่ายอาหารเท่านั้น ดังที่มีระบุไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่ 184